ความทรงจำแปลกประหลาดเริ่มย้อนกลับมาหลอกหลอนเทียนพิสุทธิ์เมื่อเธอเผชิญหน้าฉัตรบันกลางร้านอาหาร พร้อมภาพในหัวที่เหมือนเคยเกิดขึ้นแต่เธอไม่เคยทำสิ่งสิ่งนั้น ขณะที่พิมพ์รักได้ยินเต็มสองหูว่าฉัตรบันไม่รักเธอ และมีใจให้เทียนความเจ็บปวดและความริษยาจึงก่อตัวขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นฉัตรบันพาเทียนไปคุยเป็นการส่วนตัว หาว่าเธอเป็นฝ่ายยั่วให้ความหวังและจูบเขาก่อน คำพูดนี้สร้างความสับสนและโกรธให้เทียน เธอเดินหนีออกมาด้วยน้ำตา ก่อนถูกคนร้ายสองคนดักทำร้ายกลางทาง โชคดีที่ฉัตรบันตามไปช่วยจนตัวเองบาดเจ็บ เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งคู่เริ่มเปิดใจ แต่ก็ยิ่งเกิดความสับสนในความรู้สึกมากขึ้น คืนนั้นเทียนฝันเห็นหญิงสาวปริศนาที่มีต่างหูข้างเดียว บังคับให้เธอถอดกำไล ภาพความทรงจำที่ไม่ใช่ของตัวเองพรั่งพรูออกมา เธอเห็นลลิตาหญิงสาวเจ้าของต่างหู ผู้ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในงานผีตาโขน ความกดดันเพิ่มขึ้นเมื่อพิมพ์รักไปหาเทียนถึงบ้าน พร้อมหลักฐานในมือถือกดดันให้เลิกยุ่งกับฉัตรบัน แต่เทียนยืนยันว่าเธอมีคนรักแล้ว และไม่มีวันทำในสิ่งที่เธอกำลังกล่าวหา แต่คำพูดของฉัตรบันที่เคยบอกว่าเธอให้ความหวังเขา ยังคงวงเวียนในหัวจนเธอเริ่มสับสนในความทรงจำของตัวเอง ในเวลาเดียวกันพิมพ์รักก็เริ่มฝันร้ายลลิตาในร่างวิญญาณปรากฏตัวขู่ให้เธอถอยห่างจากฉัตรบันทำให้ความหวาดผวา ไม่นานแก้วกับพิมพ์รักร่วมมือกัน สร้างกระแสโจมตีเทียนในโลกโซเชียล ภาพและข่าวลือแพร่สะพัดจนชื่อเสียงของเธอพัง ชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทาเทียนและพลับพลึงต้องเผชิญความอับอาย ราเชนโกรธจัดพยายามให้เธอแจ้งความ แต่เทียนกลับเลือกปล่อยวาง และยอมรับกำลังใจจากคนรักและป้า ที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอ อีกด้านหนึ่งฉัตรบันพยายามตัดใจจากเทียน ด้วยการทำดีกับพิมพ์รักแต่ความรู้สึกผิดทำให้เขายิ่งสับสน ขณะเดียวกันลลิตาในร่างวิญญาณเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ ความรักที่กลายเป็นแรงหึงหวงกำลังผลักดันทุกอย่างสู่ความวุ่นวาย เช้าวันต่อมาเทียนและราเชนออกไปตลาดด้วยรอยยิ้ม แต่กลับพบฉัตรบันโดยบังเอิญ ในจังหวะเดียวกับที่มือปืนสวมหมวกกันน็อกเล็งปืนใส่ฉัตรบัน เทียนตัดสินใจพุ่งเข้าผลักฉัตรบันให้พ้นทาง เสียงปืนดังสนั่นกลางตลาด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่อวิญญาณที่ถูกพันธนาการด้วยคำสัญญา ที่กำลังนำพาทุกชีวิตเข้าสู่โชคชะตาที่ไม่มีวันหลีกหนี ห้ามพลาดผีตาโขน ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา หกโมงเย็นทางช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ดูย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ไอ ดี
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้